ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมสมัครพารวยครับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับวิถีชีวิตของชาวบ้านซึ่งวันนี้นะครับ เรามีคณะ ในส่วนของข้าราชการนะครับก็คือ ท่านอธิบดีนะครับ มาดูงานที่สวนสัมพรานนะครับซึ่งเราเขาเรียกว่าสาธิตการเกี่ยวข้าวแล้วก็นวดข้าวแล้วก็หาบข้าวเข้าลานนะครับซึ่งวันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสดีนะครับที่ทางหน่วยงานของราชการนะครับมาดูงานว่าพวกเราได้ย้อนยุค ดูวิถีชาวบ้านว่าทำยังไงนะครับแล้วก็มีปราชญ์ชาวบ้านแล้วก็ได้พูดคุยกับท่านคณะอธิบดีแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปดูในในส่วนที่กำลังพูดคุยกันอยู่ว่ามีวิธีการยังไงครับเดี๋ยวท่านผู้ชมไปดู ไปคุยกันเลยครับ
ผมบอกว่านักการเมืองหลวงโกงหยุดข้าบัญชาที่ทางเลื่อนประเทศไทยนี่ปูในท้อง
ไปดิ
ไปดิ ลองหยุดโกงสักสามเดือนในประเทศไทยนี่โอ้โหเพราะว่าปูในท้องเลยถนนนี่
เปลี่ยนเปลี่ยนถนนเปลี่ยนถนนลาดยางไปเลย
พี่ธกสเนี่ยบอกโอ้ยต้องลดลดเลิกนะปุ๋ย
เคมีใส่เสื้อสีเดียวกับสส
แต่ในธกสขายปุ๋ยเคมี ขายยาทั้งหมดเลยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยแบบเดี๋ยวลงกิจกรรมก่อนเดี๋ยวพดทบผิดเอาลงกิจกรรมก่อนเพราะมันมันอีกหลายอย่างเดี๋ยวท่านท่านท่านมาเลย
ครับมีโอกาสได้มีโอกาสครับ
เอาเดี๋ยว
โอเคเอามือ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 
เอาช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ลงหน่อยมือโป
เอา
มือโปลงหน่อยครับ
เอา คนที่เคี้ยวได้ลงเคี้ยวข้าวหน่อย
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือเดี๋ยวเราจะมีทำการสาธิตในการเกี่ยวข้าวนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่า วิถีชีวิตแบบดั้งเดิมแล้วก็จะเกี่ยวยังไงทำยังไงนะครับเพราะว่าวันนี้มีชาวบ้านมารอเตรียมการเกี่ยวข้าวให้ดูนะครับเราก็จะมีการหาข้าวให้ดูแล้วก็มัดข้าวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าวิถีชีวิตนั้นเป็นแบบไหนครับนี่ก็คืออีกท่านหนึ่งก็คือเป็นประธานกลุ่มพัฒนายั่งยืนนะครับเป็นเกษตรกรนะครับ ก็เดี๋ยวจะวันนี้มาทำอะไรฮะ
มา
วันนี้
มาร่วมกิจกรรม
วันนี้มากิจกรรมทำอะไรมาเกี่ยวข้าว
ทำนา
ทำนามาเกี่ยวข้าวนะครับวันนี้ก็พร้อม
ยาลาน
โอเค
ข้าว
โอเคเลยนะเอาท่านผู้ชมครับไปดูวิถีชีวิตการเกี่ยวข้าวว่าเขาทำยังไงครับวันนี้ก็ ได้มี ท่าน อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับแล้วได้เกี่ยวข้าวเคี่ยวเกี่ยวข้าวเข้าไหมเนี่ย โอ้โหนะฮะอันนี้คือ อย่างที่เห็นนะครับอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งของภาคกลางนะครับอันนี้คือภาคกลาง ที่เขียนด้านนู้นก็คือเป็นคนเพชรบุรีนะครับวิถีชีวิตของคนเพชรบุรีนั้นจะเกี่ยวข้าวลักษณะนี้คือเวลาเกี่ยวข้าวเสร็จปั๊บเนี่ย เขาจะมีการพันนวดข้าวมัดข้าวต่างกันจากแถวภาคอีสานนะครับอีสานก็จะเกี่ยวข้าวแบบหนึ่งทำอีกแบบหนึ่งนะครับ อ่าลักษณะ อันนี้ อ่า
ข้าวมันลบเกี่ยวยาก
ก็ เกี่ยวข้าวแล้วก็โน้มไปหน้าก่อนนะ เพราะว่าข้าวก็สุกงอมพอสมควรนะครับ
จ๋า จ๋าจ๋าจ้า สักครู่สักครู่
นะครับท่านใดที่ต้องการสนใจอยากจะลองเกี่ยวข้าวดูครับเป็นยังไงครับ
โอ้ยพระเจ้า
<laughs> ก็ลงได้นะอ่าลองลองมาลงมามาเกี่ยวข้าวดูว่า
ผมว่าจะลองอยู่นะ
วิถีชีวิต การเกี่ยวข้าวกับรถเกี่ยวข้าวมันแตกต่างกันมากนะครับ
ผมลงยังไงนี่ อ๋อนี่กล้องนี่เลยโอ้โหไม่มีกล้อง
เพราะว่าการเกี่ยวข้าวเนี่ย
เอ้ยวันนี้
ถ่ายแบบลอง
ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ
ต้องไม่
ถ้าเป็นอีสานอยู่นี้นะครับ
ต้องติดต่อเอากล้องของเรามาให้เขายืมหน่อย
หญ้าหญ้าที่แปลกๆที่สุดของภาคกลางไปอยู่อีสานหมดแล้วนะตอนนี้นะฮะ
ไหนมาใครใครจะใครไม่เคยลองเลยผมอยากลอง เป็นตัวมา ฮะ
ประธานครับประธานครับ
อะไรนะ
สอนหน่อย
พันไม่ถือไม่เป็นไรนะ
ทดลองดูวินิดหน่อยเอาสักเอาสักทีนึงครับให้อยู่ในช็อตครับ
ต่อ เดี๋ยวผมลอง
ให้มันจะได้อยู่ในช็อตครับอยู่นี่
เลยนะครับ
มันจะได้อยู่ในช็อต
ลองเลยครับลองเลยครับ
เอาใครอยากลงมาลงมา
ได้ครับ มามามา ต้องลองไม่งั้น
คุณโอจะเกี่ยวด้วยเหรอ
เดี๋ยวลองก่อนวันนี้วันนี้ใส่นี่มาแล้วใส่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตัดต่อได้
ให้ตั้งข้อสังเกตอย่างนี้นะครับเป็นข้าวอินทรีย์ข้าวดียังไงฮะ ท่านสังเกตเห็นไหมนี่คือผักแว่นนะฮะ ถ้าเป็นแถบอีสานนะครับคือเราจะเก็บมาม้วนกินกับน้ำพริกกับป่นปลาหรืออะไรประมาณนี้นะฮะ ก็คือเนี่ยอย่างเงี้ย ผักนี่คือผักบริสุทธิ์ของแบบชาวบ้านสมัยก่อนที่เขากินกันเลยครับเวลาทำกับข้าวทำอะไรเสร็จนะฮะนี่ฮะเขาเรียกว่าผักแว่นนี่ฮะ
ไปไปไล่
นี่ คือมันเป็นแบบว่าพืชธรรมชาติที่กินกับน้ำพริกน้ำปลาได้ง่าย ๆ เลยนะฮะ
ไม่ต้องจับดิถ้าคุณจับผมก็จะล้ม
แต่จริงๆแล้วกินได้ชิมได้นะ ก็คือผักแว่นนะฮะไม่เป็นอันตรายแล้วเป็นก็เรียกว่าเราเป็นดินอินทรีย์อยู่แล้วนายทำนาอินทรีย์อยู่แล้วนะฮะ
อันนี้
นี่ฮะ
อันนี้เขาเขาเขาตัดมาแบบนี้เขาเย็บ
นี่ นี่ฮะนี่ฮะ ผักนี่คือผักแบบ หายากมากนะฮะเนี่ย
อะไรอะผักอะไรอะ
ผักอันนี้กินได้นะฮะ เขาเขาเรียกผักอะไรผมไม่เหมือนใบพายเขาเรียกผักอะไรนะ เนี่ย
ผักไอ้
ไอ้นี่
สารพัดฤาษีเขียว
สารพัดสี
อ่า คือกินได้
สมัยก่อนมานามันที่กล้วยเดียวแหละกินได้หมดเนี่ย
นี่ฮะผมสังเกตดูว่าเพิ่งจะเจอกันเนี่ย
ครับ อาจารย์แน่ใจนะครับ
ตับเต่าทั้ง
อาจารย์
เกี่ยวไม่ไหว
อ๋อ
เอามือลงไปด้วย
ต้องลองไหมครับ
ไหนแล้วสอนผมทำไงนะ
ต้องต้องต้องคว่ำ
คือ ผมมือซ้าย
เอ่อ เอามือซ้ายมือผมเลยโอเคเลยครับ
อ่ามือซ้าย
คว่ำคว่ำหน้าเคียวมากๆครับอย่าอย่าเปิดหน้าเคียวนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อเดี๋ยวนะ
ถ้าเปิดหน้าเคียวคว่ำอย่างนี้
ปั้มปั้มอย่างเงี้ย
ไม่
ถ้าเปิดหน้าเคียวมันจะวิ่งหามือ
อย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ปั้มอย่างเงี้ย
คว่ำหน้าเคียวไว้
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยนะคือมือมือรวบข้าวก่อน
มันมีมันมี
อย่าเอา
มันมันมี
อ๋อกล้อง
มือนี้วาง
มีเกี่ยว
ตัวนี้มันซูมเลยไม่ได้ไหม
ไม่ไม่ถนัดเอามือมือควับ
มีเกี่ยวข้าวกับเกี่ยวออก
รวบนี้เลยก่อนไม่ใช่ อย่างนี้เลย
อย่างนี้เลยอ๋ออย่างนี้
อ่าใช่ยังยังง่ายกว่า
อย่างเงี้ยแล้วก็ดึงเลยเหรอ
ครับ ครับ อ่าระวังอ่าโอเค
โตไม่ได้อ่ะ
อ่า
โอเค
นะฮะระวังระวังขานะครับเพราะว่าเวลาเกี่ยวให้ดูจังหวะ
เอาลง YouTube ได้ครับตัวนี้
สาธิตอีกทีนึงค่ะ
ฮะ
โอเคครับลง YouTube ได้ครับ
ใส่
เกี่ยวเสร็จ
ข้าวมันล้มเกี่ยวยาก
คือต้องต้องต้องเยอะๆเยอะๆเลย
รวบรวบรวบเอามือรวบข้าวก่อนโอเคฮะมือรวบข้าวก่อนอย่างนั้นโอเคเลย
รวบๆเยอะๆอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าแล้วก็ดึงดึงจังหวะดูว่าเคียวอย่าให้ถึงตัวเราพอ
โทษโทษครับ
โอเคอย่างนั้นเลยครับนี่แหละแจ๋วเลยครับสุดยอดแล้วครับโอ้โหเป็นเร็ว
ปั้มนะเกี่ยวอะไรอย่า
อันนี้เดี๋ยวจะเป็นอีกหน่อยเป็น team building นะเขาเรียกสร้างภาพพวกเนี่ยพวกครูอะไรเดี๋ยวจะมาเนี่ย
แม่บ้านไทย
เดี๋ยวนะประธานเดี๋ยวครับประธานขอช็อตเดี๋ยวเดี๋ยวขอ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 คุณโอช็อตนะครับ
อ่า
เดี๋ยวไปตัดต่อ
โอเคนะครับนั่นแหละครับ
โอเค โชว์หน่อยครับ อีกช็อตอีกช็อต
มันมีสองอย่าง
อีกช็อตนึง
เกี่ยว
เออ
มีเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวเกี่ยวออก
อะไรนะ
โชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับโชว์หน่อยโชว์หน่อยโอเค
แต่นี่มา
โอเค
โพสยาวไปนู่นเลยนะคะ
ได้ได้ได้ไป
ตรงไหนไม่เอาเดี๋ยวไปตัดทิ้ง
ว่าเวลาเราลวกข้าวเวลาจริงแล้ว
อาจารย์สมมติขึ้นไม่ได้
อยู่นู่นเลยค่ะไม่ต้องขึ้นเลย
เราเตรียมอย่างเงี้ยเราลวกอย่างเงี้ยบ่อยๆเราก็มือกันอะไรเงี้ยกันปั๊บแล้วก็ดึง
เดี๋ยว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 รอเอาควายมาลาก
มันไม่อันตรายใช่ไหมมันเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหมเนี่ยมันจะมาเป็นกำสวย
เก็บเก็บโลกอีกแล้วเก็บโลกอีกแล้วเก็บโลกเก็บโลกอีกแล้ว
นั่นแหละครับอย่างนั้นเลยมันจะคล่องขึ้นมันจะมันจะ
เกี่ยวบอย
อาจารย์จกอ่ะ
คุณโอคะ
อาจารย์จกจะเกี่ยวข้าวเลยดิเฮ้ยลูกนี่ไปหาอยู่ไหนอ่ะ
โชว์นิดโชว์นิดโชว์นิดโอเคโอเค
อาจารย์สุพจน์
ได้ feel มาก
ส่งอาจารย์จกเลยดิขอยืมเกี่ยวให้อาจารย์ช่วยเกี่ยวเลย
ถ่ายเร็วถ่ายเร็วถ่ายเร็ว
บอกไม่ไปเกี่ยวข้าวกับเด็กให้เกี่ยวข้าวที่นี่ซ้อมซ้อมเกี่ยวข้าวที่นี่
ร้องแค่
ถ้าข้าวมันติดเราเวลาเรานั่นเรายกสะบัดมืออย่างเงี้ยเรายกสะบัดมือเพื่อไม่ให้ข้าวมันติด
แม่เกี่ยวแม่เกี่ยว ยายเกี่ยวผมมากเลยนะเนี่ยเมื่อกี้
เห็นมันสนิมขึ้นนะ
เกี่ยวนี่นะเชื่อเลยว่าคนพยายามคว่ำอะไรเกี่ยวนะเออมาอย่างเงี้ยสนุกอะคือเข้ามาทำยังไงนะ
แต่ชาวนาจริงไงเขาต้องใส่ถึงนี่นะ ลำบาก
อาจารย์รอรับอย่างเดียวเลยอาจารย์อ่ะเมื่อกี้ผมทำอะไร
ฮะนู่น ลอง